กาแฟนั้นมีเรื่องราวอะไรเยอะเลยนะครับเพราะว่าตลาดกาแฟนั้นทั่วโลกไม่มีใครไม่รู้จักกาแฟแล้วทั่วโลกนั้นไม่มีใครไม่เคยลิ้มรสกาแฟ เฉพาะวันหนึ่งนั้น คนในโลกนั้นดื่มกาแฟนะครับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านแก้วต่อวันเราจะเห็นนะครับว่า จำนวนต่อวันนั้นของประชากร เจ็ดพัน ล้านเราดื่มวันละ หนึ่งพันหกร้อย แก้วเท่ากับว่าประมาณ ห้าถึงหก คน เราจะดื่มกาแฟหนึ่งแก้วเท่านั้นเองแต่ที่สำคัญครับมันเป็นเรื่องที่ต้องดื่มทุกวันฉะนั้นธุรกิจกาแฟ เรื่องราวของกาแฟนั้นเป็นเรื่องที่สนุกครับเชื่อไหมครับว่าในช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมานั้น มีการเจริญเติบโตของการดื่มกาแฟทั้งโลกนะครับถึงเท่าตัว ในปีหนึ่งๆนั้น มีปริมาณของกาแฟที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้เกือบ เก้า ล้านตันแล้วประเทศที่ดื่มกาแฟ มากที่สุดในโลกก็คงจะหนีไม่พ้นเจ้าแรกนะครับที่เอาไปทดสอบก็คือยุโรปนั่นเอง อี ยู นั้นดื่มกาแฟถึง สองจุดแปด ล้านตัน ตามมาด้วยอเมริกาครับประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านตัน บราซิล หนึ่งจุดสอง ล้านตัน ญี่ปุ่นนั้นประมาณ สี่แสนสองหมื่น ล้านตันรัสเซียก็ประมาณครึ่งหนึ่งของญี่ปุ่นครับประมาณ สองแสนสองหมื่น ตันทุกปีทุกปีนั้นกาแฟมีการขยายตัวอยู่เรื่อยๆ เราจะเห็นได้นะครับว่า กาแฟนั้นถือว่าเป็นธุรกิจ ธุรกรรม ที่มีประโยชน์ ในเชิงของตลาด อันที่สอง ถ้าเรามาดูในเชิงของเรื่องประโยชน์ทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับกาแฟนั้นถือว่าเป็นไม้ยืนต้นการที่เราจะทำสินค้าการเกษตรใดๆก็แล้วแต่เราจะเห็นนะครับว่าการมีไม้ยืนต้นนั้นย่อมช่วยลดปัญหาเรื่องโลกร้อนครับ การที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ซึ่งนำไปสู่การที่จะผลิตออกมาเป็นพืชผลทางด้านการเกษตรนั้นถ้าเกิดสามารถสร้างให้เกิดเป็นพื้นที่สีเขียวเป็นแบบระบบไม้ยืนต้น โดยเอากาแฟนั้นไปปลูกตามเนินเขา ที่เป็นที่ราบทั้งหลายแหล่อันนั้นย่อมดีกว่าที่จะทิ้งให้เนินเขาเหล่านั้นว่างแล้วก็โล่ง แล้วฝนตกมานั้นก็ไม่มีตัวรับ หรือเก็บน้ำ เมื่อทุกครั้งเป็นอย่างนั้นคราวก่อนน้ำท่วมกรุงเทพก็เกิดจากเหตุการณ์อย่างนี้แหละครับฉะนั้นการที่เรามามองนะครับเราได้กับได้ก็คือมีการตลาดที่ดี ของโลก แล้วก็สามารถปลูกมาแล้วทำให้ลดการพังของดินและลดน้ำท่วม แล้วลดโลกร้อน นั่นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ประเทศไทยเรานั้นวันนี้เราต้องอาศัยนักลงทุน แล้ววันนี้เวียดนามครับ ถือว่าเป็นประเทศที่ปลูกกาแฟมากที่สุดประเทศหนึ่ง ทำไมคนไทยไม่คิด ทำไมคนไทยไม่ใช้พื้นที่ที่เราคิดว่ามันน่าจะเหมาะสม ตอนเหนือของเมืองไทยนั้นมาปลูกกาแฟละครับ ตลาดมีตั้งเยอะ แล้วก็การเก็บรักษากาแฟก็ง่าย แล้วยังช่วยรักษาดิน รักษาโลกร้อนด้วย นั่นเป็นเรื่องที่พวกเราไม่ควรมองข้ามครับ